คำแนะนำการให้ยาระงับความรู้สึก Advice on giving ไอ วี Sedation การให้ยาระงับความรู้สึกเมื่อต้องมารับการผ่าตัด ในผู้ป่วยบางรายจำเป็นต้องได้รับยาระงับความรู้สึกจากทีมวิสัญญี เพื่ออำนวยความสะดวกในขั้นตอนการผ่าตัดรักษา การให้ยาระงับความรู้สึกมีหลายวิธี ขึ้นกับชนิดของการผ่าตัด โรคประจำตัว ความประสงค์ของผู้ป่วย เก้า ขั้นตอนเตรียมตัวก่อนได้รับยาระงับความรู้สึก หนึ่ง งดน้ำและอาหารทุกชนิด หกถึงแปด ชั่วโมง สอง ท่านต้องแจ้งประวัติโรคประจำตัว ยาที่รับประทานเป็นประจำ เช่น ยาต้านเกล็ดเลือด ยาเบาหวาน ยาความดันโลหิต และอื่นๆ รวมถึงวิตามิน อาหารเสริม และยาสมุนไพรให้แพทย์ทราบ สาม แจ้งการแพ้ยา อาหาร หรือสารทุกชนิด การผ่าตัดในอดีต และปัญหาสุขภาพอื่นๆ สี่ ควรงดสูบบุหรี่อย่างน้อย สอง สัปดาห์ก่อนการผ่าตัด เพื่อลดเสมหะและการไอ ห้า ควรล้างสีเล็บ ตัดเล็บมือให้สั้น เพื่อตรวจวัดค่าออกซิเจนทางปลายนิ้ว และสังเกตความเปลี่ยนแปลงจากการขาดออกซิเจน หก ในกรณีที่มารับการผ่าตัดบางชนิด ซึ่งไม่ต้องนอนพักค้างคืนในโรงพยาบาล ต้องมีญาติมาด้วย เพื่อช่วยเหลือในการติดต่อกับเจ้าหน้าที่ เป็นผู้ดูแลระหว่างเดินทางกลับบ้าน และสามารถดูแลท่านได้อย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด หากตั้งครรภ์หรือสงสัยว่าตั้งครรภ์ จะต้องแจ้งให้ทีมวิสัญญีทราบ เพราะยาสามารถผ่านรก และอาจเกิดผลเสียต่อทารกได้ ถ้าเป็นการไม่รีบด่วน ควรจะทำหลังจากคลอดบุตร แปด ถอดฟันปลอมที่ถอดได้ คอนแทคเลนส์ เครื่องประดับทุกชนิด ถ้ามีฟันโยกควรแจ้งให้ทีมวิสัญญีทราบ เก้า กรณีเจ็บป่วยที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจ เช่น ไข้ ไอ เจ็บคอ มีเสมหะ หรือมีน้ำมูก ต้องแจ้งให้ทีมวิสัญญีทราบโดยละเอียด ทั้งนี้ผู้ป่วยจะต้องหายจากอาการดังกล่าวอย่างน้อย สอง สัปดาห์ จึงจะสามารถให้ยาระงับความรู้สึกโดยมีความเสี่ยงน้อยที่สุด การให้ยาระงับความรู้สึกระดับกลางหรือระดับลึก ผู้ป่วยจะได้รับการดูแลระหว่างทำการผ่าตัดหรือหัตถการ แพทย์หรือวิสัญญีแพทย์อาจพิจารณาให้ยาลดปวดลดความวิตกกังวลร่วมด้วย โดยที่ผู้ป่วยอาจรู้สึกตัวหรือหลับ เพื่ออำนวยความสะดวกต่อการผ่าตัดหรือหัตถการ ความเสี่ยงเช่น หลับลึกจนหมดสติ กดการหายใจ กดการทำงานของหัวใจ มีผู้ป่วยน้อยรายมากที่จะเผชิญกับภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงและเป็นอันตรายได้ เช่น การสำลักเศษอาหารเข้าสู่ปอด เป็นสาเหตุทำให้ปอดอักเสบ แพ้ยาอย่างรุนแรง และการเสียชีวิต เมื่อถึงเวลาต้องให้ยาระงับความรู้สึกระดับกลางหรือระดับลึก ขั้นตอนการตรวจวัดสัญญาณชีพ วัดความดันโลหิต ตรวจวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจ วัดความเข้มข้นของออกซิเจนในเลือด ขั้นตอนการให้ยา แพทย์หรือวิสัญญีแพทย์ พิจารณาให้ยาลดปวด ลดความวิตกกังวลทางสายน้ำเกลือจนรู้สึกง่วงหรือหลับไป อาจได้รับออกซิเจนร่วมด้วย ผู้ป่วยจะได้รับการดูแลอาการตลอดระยะเวลาทำการผ่าตัดหรือหัตถการ จากทีมวิสัญญี ทีมงานผ่าตัดคอยดูแลอย่างใกล้ชิด แนวทางการปฏิบัติตัวหลังได้รับยาระงับความรู้สึก อยู่ห้องพักฟื้น สังเกตอาการ สามสิบ นาทีถึง สอง ชั่วโมง กลับไปพักฟื้นที่ห้องพักหรือกลับบ้าน กรณีกลับบ้านต้องมีญาติมารับ ห้ามขับรถด้วยตัวเอง และควรมีคนดูแลใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก การปฏิบัติตัวหลังได้รับยา ควรหายใจเข้าออกลึกๆ เพื่อให้ถุงลมปอดขยายตัวได้อย่างเต็มที่ สามารถทำได้ทันทีหลังรู้สึกตัว เมื่อรู้สึกปวด แจ้งพยาบาลเพื่อขอยาลดปวด การเคลื่อนไหวร่างกาย ควรมีการเปลี่ยนท่านอน พลิกตะแคงตัวอย่างน้อยทุกๆ สอง ชั่วโมง และลุกนั่งพร้อมทั้งบริหารร่างกายทันทีเมื่อมีอาการดีขึ้น หากแพทย์อนุญาตให้รับประทานอาหารได้ ควรรับประทานอาหารน้อยๆก่อน แล้วสังเกตว่ามีอาการแน่นอึดอัดท้องหรือไม่ วันต่อมาจึงเริ่มรับประทานอาหารได้ตามปกติ โดยเฉพาะเมื่อกลับไปพักฟื้นที่บ้าน ต้องบำรุงร่างกายให้มากขึ้น เพราะอาหารทำให้สุขภาพแข็งแรง และแผลหายเร็วขึ้น รับประทานยาให้ครบตามแผนการรักษาของแพทย์ หากมีอาการผิดปกติ สามารถโทรมาสอบถามหรือกลับมาพบแพทย์ก่อนวันนัดได้ เมื่อท่านรับทราบข้อมูลที่ครบถ้วนและพร้อมแล้ว กรุณาลงชื่อยินยอมในเอกสารหนังสือแสดงความยินยอมการใช้ยาระงับความรู้สึกให้เรียบร้อย ก่อนมารับบริการวิสัญญีนะคะ เรารักท่าน ขอให้ทุกท่านปลอดภัย สุขภาพแข็งแรง ทีมวิสัญญี โรงพยาบาลเซนต์แมรี่ ขอบคุณค่ะ